สวัสดีค่ะทุกท่านคะ พามาชม กิจการของปอแดงนะคะ กิจการขายลูกชิ้นฮอทดอกทอดแล้วก็น้ำปั่นชาไข่มุก แต่มี เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกปอแดงทำ น้ำเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ทำด้วยตัวเองนะคะทำเองเมื่อวานนี้ไปซื้ออุปกรณ์มามาทำ มาทำมาขาย เป็นน้ำที่ทานง่ายๆนะคะทานง่ายราคาถูกๆแก้วละยี่สิบบาทเองนะคะ แก้วละยี่สิบบาท นะคะ อากาศร้อนๆนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบน้ำปั่นชาไข่มุก อาจจะชอบชอบกินแบบ สบายๆเย็นๆชื่นใจนะคะ แบบไม่ปั่น บางท่านก็อาจจะมีเงินน้อยนะคะ เงินน้อยอยาก ก็เลยจะ ซื้อได้นะคะยี่สิบบาทเองนะคะปอแดงทำเองนะคะ อันนี้ชาเขียวนะคะ ชาเขียว โถนี้ชาเขียวนะคะ ชาเขียวโอเลี้ยง น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแท้นะคะ จากบ้านแพ้ว น้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำเก๊กฮวย เย็นชื่นใจแก้วละยี่สิบบาท ที่แรกปอแดงว่าจะขายเองนะคะ จะขายเอง แต่พ่อบ้านบอกว่า เดี๋ยวพ่อบ้านขายเองนะคะ เขาเขาดูแล้วว่าปอแดงคง คงไม่เป็นตานะคะ เขาก็เลยให้อยู่บ้าน ช่วงนี้ขายอยู่ในวัดป่าภูธรพิทักษ์นะคะ ข้างๆราชภัฏสกลนคร เนื่องจากมี บัณฑิตนะคะ มารับปริญญาบัตร วันนี้วันวันที่สี่นะคะ เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกันยายนจนถึงยี่สิบหก กันยายนนะคะสิบวัน วันนี้เป็นวันที่สี่ พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะ พ่อค้าก็เยอะ ไม่ได้เข้าไปขายในค่ายนะคะ ช่วงนี้ขายอยู่ในวัด เพราะว่ามีรถของญาติญาติ ของบัณฑิตที่จะมารับปริญญาบัตรมาจอดกันตรงนี้นะคะ เยอะนะคะ จอดตรงนี้แล้วก็บางท่านก็มานอนตรงวัด เพราะที่วัดมีมีที่ให้นอนด้วยนะคะ ทุกท่าน นะคะ โอเลี้ยงนะคะ โอเลี้ยงชาเขียวค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เก๊กฮวยนะคะ เย็นชื่นใจ หวานเย็นชื่นใจนะคะ แก้วละยี่สิบบาทเองค่ะ เชิญนะคะ เชิญมาอุดหนุนได้นะคะ ต้องการปั่นก็ได้นะคะ ชาไข่มุกปั่นนะคะ ก็มีนะคะ แบบปั่นก็มี นะคะต้องการลูกชิ้นทอดฮอทดอกทอดก็มีนะคะ ไม้ละสิบบาท ถ้าต้องการแบบแบบสบายๆ ราคาถูกๆ ราคาย่อมเยาก็มีนะคะ แก้วละยี่สิบบาท น้ำเก๊กฮวยน้ำพร้าวน้ำหอมโอเลี้ยงชา เขียวนะคะ น่า น่ารักนะคะ โถแก้วใส่ก็น่ารักด้วยนะคะ น่ารักน่าทานมากๆเลยนะคะ อันทานน้ำแข็งนะคะทานน้ำแข็ง สำหรับโอเลี้ยงถ้าท่านใดต้องการให้ใส่นมสดให้ก็ใส่ให้นะคะเขาเรียกว่าโอยัวเนาะโอยัวบางบางท่านก็ชอบใส่นมสดด้วยก็ใส่ให้ด้วย นี่ก็ถังน้ำแข็งนะคะน่ารักน่ารักทุกท่านคะ
และเป็นไป
แก้วละยี่สิบบาทเองนะคะแก้วละยี่สิบบาทเอง นะคะอันนี้ชาเขียวนะคะชาเขียวกับโอเลี้ยงแก้วละยี่สิบบาทน่าทานนะคะราคาไม่แพง นะคะไม่แพงเลย
แม้พระพุทธเจ้าของเราก็เป็นผู้วิเศษขนาดไหน วินโยบนสมบัติ
น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะน้ำมะพร้าวน้ำหอมแก้วละยี่สิบบาท
อาจจะพ้นจาก พยาธิ
น่าทานน่าน่าดื่มมากนะคะน่าดื่มมาก
จึงจำเป็นต้อง
น่าดื่มมากเลยนะคะ
เป็นไป
แก้วละยี่สิบบาทเองนะคะ
ทำเราให้อันตรายที่เกิด ก็เป็นไปตาม
เป็นก๊อกนะคะเป็นก๊อกเปิดเลยนะคะเปิดก๊อกเลยไม่ต้องใช้ ช้อนตักนะคะ นี่เป็นชาเขียวนะคะชาเขียว
เอาเกิด
อ่ะโอเลี้ยงแก้วละยี่สิบบาท
ชาติ
นะคะน่าดื่มมากเลยนะคะแก้กระหายน้ำ
แต่พระพุทธเจ้า
เย็นๆ หวานเย็นชื่นใจ
ไปก็ต้อง ต่างแต่ว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ ถ้าไม่ตั้งใจภาวนาจิตใจ ก็ยังไม่พ้นทุกข์ถ้าแต่ว่าภาวนาจิตทุกข์
พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะคะก็ขายเรื่อยๆค่ะ
ก็อาจจะพ้นทุกข์ได้ก็ เพราะว่า ภาวนาจิตใจเป็น
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกท่านถ้าถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับปอแดง ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ